สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ รถ Honda นะครับ Honda Dream คุรุสภานะครับคันนี้จะเป็นรถเก่ามากเลยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนระบบ เปลี่ยนสวิตช์ไฟนะครับหรือว่าสวิตช์แฮนด์นะครับด้านซ้ายนะครับตัวนี้เลยนะครับ ลูกค้าบอกว่ามันเปิดไฟสูงไฟต่ำไม่ได้นะครับ เพราะว่าสวิตช์มันแตกไปแล้วนะครับ สวิตช์ชุดนี้มันจะต้องมาเป็นชุดนะครับมันก็จะเปลี่ยนแค่ตัวเดียวไม่ได้มันจะมาเป็นชุดเลย นะครับไฟเลี้ยวก็เลี้ยวไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้สักอันเลยนะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วเราก็ได้ทำการแก้ไขระบบไฟนะครับนี่เลยนะครับไฟสูงต่ำ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วเราก็ได้ทำการใส่หลอดให้ครบเลยนะครับอันนี้เกียร์ว่างนะครับใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์สี่ อันนี้เป็นเกียร์สี่นะครับ เกียร์ว่างตอนแรกมันไฟไม่ออกนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับอันนี้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟออกครบนะครับเพราะว่า ตอนแรก สวิตช์แฮนด์มันเสียนะครับมันก็เลย ใช้ไม่ได้ตอนนี้เราเปลี่ยนสวิตช์แล้วเราก็ได้ทำการไล่ระบบไฟใหม่นะครับ เก่าแล้วก็จริงแต่ก็ไฟก็ออกมาครบอยู่นะครับ นี่ด้านท้ายนะครับเปลี่ยนไปหลายรายการอยู่นะครับเปลี่ยนหลอดไฟท้ายแล้วก็หลอดไฟเลี้ยวนะครับฝั่งนี้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนสวิตช์แฮนด์ แล้วก็เปลี่ยนโคมไฟหน้าด้วยนะครับโคมไฟหน้านี่สาเหตุที่เปลี่ยนก็เพราะว่าตัว ขั้วตัวนี้ครับขั้วตรงนี้ตำแหน่งของหลอดไฟมันไม่ตรงนะครับเนี่ยตำแหน่งมันไม่ตรงนะครับมันเบี้ยวไปนะครับมันมาอยู่ตรงนี้ปกติอ่ะจริงๆมันต้องอยู่ตรงกลางนะครับ center มันต้องอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับอยู่แนวตรงอันนี้มันอยู่ด้านข้างนะครับมันก็จะทำให้หลอดไฟตำแหน่งผิดเพี้ยนไปนะครับเปิดไฟสูงไฟต่ำตำแหน่งมันจะผิดเพี้ยนไป เราก็ได้ทำการเปลี่ยนหลอดเปลี่ยน โคมไฟใหม่ซะเลยนะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ก็ไล่ระบบไฟเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบนะครับฝาครอบให้เรียบร้อยก็เสร็จเลยนะครับผมเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ทุกคนที่นะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ